รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระอาตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับ ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม
หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอน
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เราหายปวด
ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ เกิดว่าถามความประทับใจค่ะคุณคุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูลว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้นคุณแม่มีความประทับใจยังไงคะบอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ก็ประทับใจสิก็คิดว่าเออมันต้องจริง
ดูตังกอง
อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้นะ
อือฮึ ขนาดโอ้โหนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้คุณแม่นะคะบอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะดีบูลเนี่ยดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้หน้าตาสดใสใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านะคะวันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่ไม่ต้องลังเล
ถ้าถาม อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ
ถ้ามีเงินซื้อเลย <laughs>
คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะคุ้มค่าไหมคะพี่ทัศ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าค่ะ
นี คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่
ใช่
อืม
เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อ๋อค่ะ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
มัน
ค่ะ
นี่พอขามันปวดแล้วมันมันหมด
ทำอะไรไม่ได้
อืมไปไม่ได้นั่นเอง
อารมณ์ที่จะทำ
ไปไม่ได้ทำอะไร
เนาะ
ไม่อยากทำเลย
ไม่ได้มาก็ได้แต่
ค่ะ
เบื่อ
นอน
ค่ะ
ปวดขาอยู่อย่างเดียวเดินเหิน
เนี่ยสองคนแม่ลูกนอนกันมันยังค่ำ
เนี่ยนอน นอน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมนอนอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้
นอนอย่างเดียวข้าว
นอนอย่างเดียว
เลย
ปลาไม่อยากจะลุกขึ้นมากินบนบ้านไม่อยากจะขึ้นมาเลย
อืม
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัด ลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืมมันมีอาการเสียวไหมคะ อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้า นั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคยดู
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอืม
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะใน
ค่ะในยูทูบนี่ค่ะ
ยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็เอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้ว
อืมเรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
อ่าเขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
และค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่างนี้ค่ะ ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะยื้ออย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช้ระยะ ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลย
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งปวด ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะต้องขึ้นแบบนี้นะคะ
ปีกว่าๆนะคะ อ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะถามความมั่นใจในสินค้าค่ะถ้าให้คะแนนดีบูนสักร้อยคะแนนพี่ทัศนีให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยค่ะ
ผมมีร้อยให้ร้อยไหมคะ
มาให้ร้อยเลยค่ะ
นี้ไม่เพียงทานเองนะคะมั่นใจในสินค้าแล้วยังมีการบอกต่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะเป็นคลิปที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยนะเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
อุไรชาววัยค่ะ
คุณแม่อุไรนะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยพี่ทัศนีไม่ให้คุณแม่ทานแน่นอนใช่ไหม
ไม่ให้แน่ค่ะเพราะว่าคนแก่
แม่ก็จะไม่นอน
คะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมอะไรนะ
<laughs> แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้วแม่บอก
อืมอ๋อค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
บกแพง มีมีความดันกับไขมัน
ความดันไขมันนี่นะคะคุณแม่ก็บอกเลยนะคะว่าคุณแม่ก็มีโรคความดันกับไขมันแต่ว่าทานดีบูลแล้วไม่มีผลอะไร
ไม่มีค่ะ
หายเจ็บด้วยค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ตอนที่เห็นลูกสาวอะค่ะปวดเนี่ยคุณแม่แบบ
มาเล่าให้ฟังด้วย
แล้วเออเล่าให้ฟังสิคะว่าลูกสาวปวดแบบไหน
โอ้เขาเขาทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้นต้องใช้ไม้เท้า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ใช้ไม้เท้าค่ะเมื่อก่อนใช้ไม้
ตลอด ใช้
อ๋อ
เท้าค่ะ
ไม้เท้าตลอด
ค่ะ อือฮึ
เออเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหลายอย่างอ่ะอืมเออเป็นห่วง
ค่ะ เป็นห่วงเนาะ คนเป็นแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
หลายอย่าง
ก็เห็น แล้วหลังจากที่ เอ่อ ลูกสาวอะค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูน คุณแม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็นี่ก็เพิ่งมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะอืมเขาบอกหนูสบายแล้วหนูเดินดีแล้ว
อ๋อ อือฮึ
แม่บอกว่าพอแล้วแม่ไม่เอาแล้วสองกล่องพอ
อืม
บอกมันแพง
ลูกบอกแม่กินไปเถอะหนูหายแล้วเดี๋ยวแม่กินไปอีกเดี๋ยวแม่จะได้หาย
นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็แกะออกมาแล้วข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะ
ข้างในมีห้าซอง อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ ข้างในจะมีห้าซองแบบนี้นะคะ เอ่อ ทานวันละ
หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้น
ค่ะ
ทานง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะไม่ขมค่ะ
ขมไหม ไม่เฝื่อน ไม่คาวคาวไหมเอ่ย
ไม่เฟื่อนไม่ไม่คาวค่ะ
ไม่คาวนะคะ อ่า วันนี้นะคะ จะมาทานให้ดูนะคะ ปกติทานยังไงอยู่คะ ชงได้เลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็จะชงแล้ว ชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะ แล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คนประมาณนี้นะคะ ทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เข้มข้นเนาะ
ทานง่ายค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดู เดี๋ยวชงให้คุณแม่ด้วยเลยนะคะ จ้ะ จะได้เป็นการยืนยันนะคะ ว่าในบางคนในบางรายนะคะ ก็แบบมีความแบบกังวลใจว่า เอ๊ะ อายุเยอะแล้วจะทานได้หรือเปล่า มันจะขม มันจะคาวไหม ลำบากไหมนะคะ คุณแม่นะคะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีก็จะมาทานให้ดู การันตียืนยันไปเลยนะคุณแม่เนาะ ทานแล้วไม่มีผล
อืม
ทั้งๆที่คุณแม่ก็เป็นมีโรคประจำตัว แต่ก็ทานแล้วก็ยังดีขึ้น
อืม
ทานได้เลยนะคะ
นะคะอ่า เดี๋ยวพี่ทัศนีจะทานล่ะ นี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวการันตีแล้วว่า แล้วก็ทานแล้วดีขึ้นจริง ดีขึ้นไวใช่ไหมคะพี่ทัศนี
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ ต่อต่อต่อไป ต่อไปนะคะ จะเป็นของคุณแม่แล้วนะคะ คุณแม่ทานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทานไปแล้ว เบาขึ้น
ดี เบาขึ้นเบาขึ้นเออเบาตัว
เบาตัวขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ อืมค่ะ
กระปรี้กระเปร่า
อ๋อ กระปี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ
แข็งแรงขึ้น
คุณแม่บอกว่าจะมาขึ้นบันไดให้ดูเลยอ่ะถ้าเจ็บจริงขึ้นบันไดไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะ ใช่ไหมคะพี่ทัศนี
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวพี่ทัศนีเองก็จะมาสาธิตเลยนะคะว่าก่อนที่จะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนทานดีบูลกับหลังทานนะคะ ความชัดเจนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะ ถ้าถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่าไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะ
อืม
เพราะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะ
แม่กิน แม่กินเลย
อ่ะกินยัง
คะ อ่า คุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะ ทานได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ทานเข้าไปแล้วนะคะ คุณแม่อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยวเทหน่อย
หมดแล้วนะคะ
เสียดายเสียดาย
ได้ได้
อ้าวคุณแม่บอกว่าอ๋อแพง
แพงแพงไม่ได้ แพงกินให้หมด
คุณแม่บอกว่าผงที่เหลือนะคะ ก็ต้องละลายให้หมดนะ
อืม
นี่นะคะเรียกได้ว่าคุ้ม
เสียดาย
เสียดาย
มากๆ
นี่ค่ะ
เสียดาย
เนาะใช่ไหมเพราะว่า
แม่ก็จะต้องล้างทุกวัน
ของมันดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ ของมันดีก็ต้องเอาให้หมดเออ
ไม่ให้เหลือติดแก้วเลยต้อง
เอ
อืม
ให้หมด
อหมดลงไปแล้วนะคะ มั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะ คุณยายเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้น
ดี ดีขึ้น
ดีมาก ทานง่ายไหมเอ่ย
<laughs> ง่าย
ขมไหม
ไม่ขมกินสบายอ่ะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นเอ่อเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกท่านนะคะที่ดูอยู่นะ มั่นใจได้เลยนะคะ ใครที่ดูอยู่ไม่ต้องลังเล สั่งเลยไหมคะพี่ พี่ก็บอกว่าสั่งเลยผิดหวังไหมคะถ้าสั่งผิดหวังไหม
สั่ง ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ทัศนีและคุณแม่พร้อมครอบครัววันนี้นะคะก่อนจะทิ้งท้ายไปเรายังมีพี่ชายนะคะ
ค่ะ แนะนำให้พี่ชาย
ที่จะออกมาเล่าให้ฟังนะคะพี่ชายของพี่ทัศนีนะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องสาวเดียวนะคะเรามาฟังเสียงจากท่านกันเลยนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ชายมาเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะโอ้ครอบครัว
ออกก่อน นั่งนี่แม่นั่งอ่ะ
ทานกันทั้งครอบครัวกินดีทั้งบ้านอ่ะนั่งได้เลยค่ะพี่นะคะอ่าคุณแม่นั่งเลยค่ะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นการสัมภาษณ์พี่ชายนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องสาวแล้วคุณแม่นะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะและการปวดข้อปวดเข่าหายไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากพี่ชายนะคะว่ามีความประทับใจยังไงเรียกได้ว่านะคะคลิปนี้นะคะกินดีทั้งบ้านสวัสดีค่
อ่ะนั่ง
สวัสดีครับ
ะ ค่ะพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชาลี
พี่ชาลีเนาะอายุเท่าไหร่เอ่ย
ครับ หกเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบปีนะคะยังหนุ่มอยู่เลยนะ <laughs> อยากจะให้พี่ชาลีเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่พี่ทัศนีจะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ค่ะ
ครับ
พี่ทัศนีเขามีอาการยังไงบ้างคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะ
อ่าเป็นการยืนยันนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
จ้ะ
ประมาณปี
ค่ะหนึ่งปี
ก็เห็นน้องก็เดินลำบากเดินขึ้นเดินลงก็ไม่ไหว
อือฮึ อือฮึค่ะ
ททุกข์ทรมาน
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ไม่สะดวก
อืมทำอะไรไม่ได้เลยเรียกได้ว่าเราเห็นคือน้องสาวเราทรมานมากๆใช่ไหมคะค่ะ
อ่าแต่เมื่อ ครับ ครับเป็นมานานทีนี้
อืมเป็นมานานค่ะ
เมื่อเขาซื้อดีบูลมากิน
ค่ะ
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาดีขึ้น
อือฮึอือฮึดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
นะ ดีขึ้นหลังจากที่ไม่เจอกันครึ่งเดือนเขาก็ไปกรุงเทพ
อืม
เขากลับมาตอนนี้เขาเดินได้เดินได้ดีแล้วหายปวด
อืมอ๋อ อ๋อค่ะแล้วเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาไปทำอะไรมา
ก็ ก็ผมก็รู้อยู่ว่าเขาเขากินตัวนี้
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า ทีนี้ <coughs> ในเมื่อเขาดีขึ้นผมก็ดีใจ
อืมดีใจเนาะเพราะว่าเขาเรียกได้ว่าแบบพอน้องสาวเราไม่สบายหรือว่ามีอาการเจ็บปวดเราก็ทุกข์ทรมานแทนเนาะตอนนี้เรียกได้ว่า
อ่าครับ ครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรคะ
happy กันทั้งบ้านแล้ว
พี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
พิมพวรรณนะคะเป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะอายุเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้านะคะแล้วก่อนทานนะคะพี่พิมพวรรณเอ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาร้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ
ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมามาครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งค่ะ อืมค่ะก็คือผ่ามาทั้งหมดสองครั้งผ่าหลังหนึ่งครั้งผ่าสะโพกสองครั้ง
แล้ว ใช่แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
เจอดีบูลก่อนแล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะร้าวไปที่ขาหนีบ
ค่ะ
แล้วก็ร้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อื ม
เออผ่าผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวันอ่าทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืมนอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อืมค่ะ อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูนเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำอะต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอื
ใช่ ใช่มันทิ่มข้าขาขาข้างหนึ่ง
ม อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลยใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อค่ะเอาเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะอ่ะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพ์วันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวันไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ไม่งั้นพี่คงผ่ารอบสาม
เห็นบอกว่าพี่พิมพวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมว่าเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึๆ
อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไร
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยโทรไปหาคุณปุ๊กเลยว่าเนี่ยพี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แต่ลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
บูดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีห้าซองทานได้ห้าวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่เจ็ด
ค่ะ
ก็คือหนึ่งสัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะ ก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะ
ค่ะ ใช
แต่มาเจอ่ดีบูนทานไป หนึ่งอาทิตย์
ค่ะใช่
เจ็ด ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่
ใช่
เดินได้คล่องขึ้น
แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ สุดยอดมาก ๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ว เอ่อ ตอนที่พี่พิมพวรรณอะค่ะ ดูแบบ ดูคลิป เอ่อ ดูสื่อที่ออกไปอะค่ะ ตอนนั้นรู้ รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจ้างมาหรือเปล่า อะไรเงี้ย มีความคิดไหมคะ?
ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะคือหน้าตาเขาอะเขาพูดด้วยความจริงใจ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราดูคือคนที่เป็นอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเออเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอะ
อือฮึ ๆ
เราจะดีใจมากเลยว่าเออเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเขาไปว่า
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
เออเราทานนี่ดีพี่ก็แนะนำคนอื่นนะ
อืมค่ะ
ที่ที่เขาเป็นน่ะเขาก็บอกว่าเขาจะลองดู
ค่ะ อืมค่ะ น่ารักมาก
เพราะว่าพี่อยากให้ให้คนที่เขาเป็นน่ะเขาหาย
ๆ อือฮึ
เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหม ทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานน่ะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพวรรณเนี่ยปวดมาก คือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลา สอง เดือนใช่ไหมคะ เห็นว่านอน
ค่ะใช่
นอนกับเตียงอยู่เลยเนาะ
ใช่
อืม
คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหม
มันทรมาน ค่ะใช่
หมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม แล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานอะค่ะ เอ่อ พี่พิมพวรรณประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ?
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน เหมือนอะไรแต่แต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันมันไม่น่าเป็นไปได้ว่าว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์
อือฮึ อือฮึ ๆ
แต่หนึ่งสัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามาก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนน่ะค่ะ
ใช่
มันคุ้มไหมคะ ตอนแรกที่เราฟังราคา เรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ ไหม?
เกินเกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่สามเดือนนะคะหกเดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม อ๋อ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ
ก็การันตีเนาะว่า เอ่อ จากที่คนที่เป็นหนักมาก ๆ ผ่ามาแล้ว สอง ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าหลัง ผ่าสะโพกแล้วก็เป็นหนักที่สุดนี่คือต้องนอนติดเตียงสองเดือน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทานดีบูลไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะคุณพี่กลับมาเดินเหินได้ออกกำลังกายได้กลับมามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะเรียกได้ว่าก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่ที่กลับมาเดินได้
เห็นพี่พิมพวันบอกว่าน้องปุ๊กน้องปุ๊กเอาก่อนที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวันเนี่ยเป็นคนโทรหาปุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะแล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้ให้ให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นนะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่ที่หาย
ค่ะ อืมตั้งแต่มาเจอดีบูลค่ะ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครเขาถามเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมน้องถึงหายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวบอกก็จะช่วยบอกให้ว่าเนี่ยน้องเขากินแบบเนี้ยดีบูนแบบเนี้ยผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
อืม อืมค่ะ
แต่ ทุกคนนะคะถ้าพูดอย่างเงี้ยใครก็ไม่เชื่อนะคะต้องลองดูต้องลองดูมันมันถึงจะรู้
ค่ะ จ้ะ อ่าใช่ค่ะใช่ใช่บางทีลูกค้าบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยอยากกินนะแต่ก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่าต้องต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ้างเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องจ้างรีวิวเลย
ค่ะ อันนี้คือการันตีจากผู้ใช้จริงว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆเนาะพี่พิมพวันเนาะอยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ เพราะว่าถ้ามันหายแล้วคุ้มคุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มเกินค่าเลย
อืมเหมือนเราได้ได้ขาใหม่ไหมคะได้ชีวิตใหม่ไหม
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่มากกว่าค่ะ ไม่เหมือนเราได้ขาใหม่
อ๋อ
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูลตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ถามว่าราคามันแพงไหม เรากินอย่างอื่นมารู้ว่าถ้าคนที่ที่เป็นมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเลยว่าไอ้ราคาเนี้ยใครๆก็จับต้องได้
อืม
เราลองมาหลายอย่างแล้วที่มันแพงกว่านี้เราก็เคยลอง
อือหือ
ไก่ลองอีกครั้งหนึ่งมันคุ้มเกินค่าจริงๆค่ะ
อือหือ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะลองอีกสักครั้งนะคะให้เปิดใจให้ดีบูลได้ช่วยฟื้น่ฟูนะเราจะรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนพี่พิมพวันให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ พี่ให้เกินสิบค่ะพี่ให้เกินสิบเลยจริงๆค่ะ
อ๋อมีสิบให้เกินสิบนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงเนาะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะพี่พิมพวันก็ได้การันตีแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่พิมพวันคนเดียวลูกค้าทั่วประเทศที่ออกทริปไปนะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอันนี้ confirm
ค่ะ ใช่ พี่ พี่ดูค่ะพี่ดูครั้งแรกอ่ะพี่ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ อืมโดยดูจากแววตาว่าคนที่ออกสัมภาษณ์คือพี่พี่พิมพวันได้บอกว่า
ใช่เขามีเขามีความจริงใจเหมือนกับคนที่เราถ้าเราเคยเจ็บมาก่อนเราเคยเป็นมาก่อนเราจะรู้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาเราหายอ่ะ
อืม
หน้าตาเราจะบอกเลยว่าอือหือมันดีจริงๆ
อืมดูจากหน้าตาก็รู้นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงยืนยันจากผู้ใช้จริง
ค่ะใช่ ใช่
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง กล่องเดียว อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น เพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผมรุดนะครับมาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูลแล้วนะครับอาการดีขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณแม่อาการเป็นหนักมากนะครับแล้วก็อายุเยอะด้วยแต่ทานสินค้าดีบูลเปลี่ยนไป แค่กล่องเดียวนะครับก็อาการดีขึ้นเลยนะครับคุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงค่ะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
นะรถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ คุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูลเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูลตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูลมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ไม่ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่คือเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
นะ ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
อ่าใช่ อ่า ยืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนิสากรนะคะ
ชื่อนิสากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยค่ะ
ค่ะ พอดีวันนั้นเริ่มแรก
ค่ะ
ก็ยกกระถางกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านน่ะ รู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังอย่างมากเลย
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาบ้างสองสองวันนะคะสองวันติดก็
อ๋อค่ะ
พอมายกกระถางก็ยิ่งทำให้ปวดปวดปวดด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนปวดกระดูกใช่ค่ะ
เริ่มปวดที่หลังอ่าฮะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานดีบูล
ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้มันมัน
ค่ะ
เราปวดมากเราทนไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะนอนลงไปเนี่ย มันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงนอน
คือหมายถึงค่ะ
มันปวดปวดปวดด้านหลังปวดกระดูกอะค่ะ
หลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือมีอาการแล้ววันรุ่งขึ้นยังไงคะ
ปวด ก็ก็นอนลำบาก
นอนลำบากจะลุกจะนั่งลำบากอย่างนั้นน่ะเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานดีบูลไปอะค่ะ วันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้น
ประมาณประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะไหมค่ะ
ก็เลยทานทานต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะ ประมาณสองสัปดาห์
อ่าทานต่อเนื่องเพียงแค่สองสัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานะคะค่ะ
ค่ะ ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้ว อาการที่เป็นเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น
ค่ะ
เพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการนะคะเหมือนพี่นิสากรนะคะที่มีอาการปวดหลังเจ็บหลังนะคะไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมนะคะหรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเหมือนพี่เขาหรือว่าเกิดจากการทำงานนะคะก็มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลได้เลยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา